โอเคนะครับก็วันนี้เปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟทับกฤชนะครับนะ นี่นะครับบรรยากาศผู้คนรอขึ้นนะครับ ก็วันนี้อาจจะดูแปลกตาหน่อยนะครับเพราะว่ามางานบวชคนที่รู้จักนะครับ โอเค ก็หลังจากที่เราออกทับกฤชไปแล้วนะครับไปจ่อยชิงที่บึงบรเพชรป่าน้ำโพนครสวรรค์นะครับ อ่า จอดทุกสถานีนะครับขบวนนี้โอเครถกำลังมานะครับ นี่นะครับสถานีรถไฟทับกฤช ก็ถ้าวันนี้รีวิวการเดินทางได้จะรีวิวนะครับนะ ตัวสถานีไม่ใหญ่มากนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูต่อในส่วนของรถธรรมดาสองศูนย์สองครับ โอเค โหรถจักรโผล่มาแล้วนะครับ เป็นอัลสตอมนะฮะ ก็วันนี้ก็ดูแปลกแปลกทางนิดนึงนะครับ ตอนนี้รถล่าช้าสองนาทีนะครับ เราต้องมาถึงตอนแปดโมงสิบสองออกตอนแปดโมงสิบสามนะครับ ตอนนี้ล่าช้าสองนาทีนะครับ ก็ยืมโทรศัพท์ย่ามานะครับย่าผมก็มาด้วยผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับนะ โอเค มาแล้วครับสองศูนย์สอง ก็วันนี้ก็เปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำนะครับนะมาถ่ายที่ทับกฤชมาทันพอดีเลย นะครับเกือบมาถ่ายไม่ทันแล้ว ก็ผู้คนก็อาจจะขึ้นเยอะนะครับเพราะว่า ก็ไม่เคยลงที่นี่นะครับแต่ก็รู้ว่าบางวันคนเยอะบางวันคนเยอะนะครับโอเค มาแล้วครับสองศูนย์สอง โอเควันนี้สถานที่อาจแปลกตานิดนึงนะครับนะอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูสำหรับท่านผู้ชมเท่าไหร่ แต่สำหรับผมผมคุ้นนะครับโอเคมาแล้วครับสองศูนย์สองพิษณุโลกกรุงเทพ ตอนนี้ล่าช้าสามนาทีครับ เขาคุยกันนะฮะโอเค นี่นะครับ รถธรรมดายามเช้านะครับ อัลสตอมสี่หนึ่งสามเจ็ดทำขบวนครับ อ่า วันนี้ก็อาจจะดูแปลกตานิดนึงนะครับนะ โอเค นี่นะครับ สองศูนย์สองนะครับพิษณุโลกกรุงเทพอ่า มีทั้งขึ้นและลงนะครับ ก็วันนี้เปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำนะครับนะ โอเค เนี่ยเป็นบรรยากาศสถานีรถไฟทับกฤชครับอ่า ถ่ายครั้งแรกด้วยนะครับนะ โอเคป้ายนะครับพิษณุโลกกรุงเทพ อาจจะไม่เหมือนสถานีกรุงเทพนะครับเพราะว่าสถานีมันไม่ใหญ่มาก โอเค ก็รอขึ้นไปครับ อย่าเพิ่งนะครับยังขึ้นไม่หมด โอเค ก็ที่วัดทับกฤชก็มีงานบวชนะครับสามารถไปเที่ยวได้โอเคได้เวลาออกครับแปดโมงสิบเจ็ด รถล่าช้าสี่นาทีนะครับตอนนี้ เออใช่ ตอนนี้เราล่าช้าสี่นาทีนะครับนะ จากตามเวลามาล่าช้าซะงั้น โอเค เดี๋ยวทายเสร็จก็ขออนุญาตไปหาญาติเลยนะครับ โอเค สุดยอดครับ วันนี้สถานที่แปลกตานิดนึงนะครับ สถานีรถไฟทับกฤชโอเค สุดยอดครับ